เอาละครับมาถึงเรียบร้อยนะครับพี่จันหอมนะฮะนี่คือต้อนรับสู่บ้าน
สวัสดีค่ะ อ๋อถือกล้อง
พี่บ่าวนกนะครับ หรือว่าบ้านดี
ดีเดย์จากช่องดีเดย์ Channel นะคะ
ต้อนรับทุกคนนะครับ
ค่ะต้อนรับนะคะต้อนรับคุณพี่จันหอมนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะนะครับพี่จันหอมไลฟ์หรือเปล่าไลฟ์ก็เอามาเลย
ค่ะ อ่า
FC จะได้มั่นใจว่าฝากของไว้ที่นี่นะครับ
อันนี้พี่จันหอม ฮะ
ไม่มีอะไร
มารับเรานะคะ
ไว้นะฮะ
มาเอ้ยไม่ใช่มารับเราเห็นไหม
ฝากของจากพี่ต่าง รูปร่างหน้าตาหล่อดี
พูดผิดพูดถูกนะคะ
นะ
เรามารับพี่จันหอมนะคะ เพื่อจะเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านของดีเดย์ Channel นะคะ
นี่คือเจ้าบ้านมาด้วยนะครับ พี่นกนะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดหล่อของเราละที่สำคัญนะครับไทยบ้านนอกเด้อคือพระเอกของวันนี้นะ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไทยสวัสดีค่ะพี่ไทย
จากไทยบ้านนอกไปจะไม่มีสีสันนะครับผม
นึกว่าคุณยายมาแต่ไหน
<laughs>
ครับคุณยาย
ฮะ
ไม่ใช่คุณยายนะครับ
ละม่อม คุณยายละม่อมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณยาย
อันนี้เอาแอลรักษาการนะคะสองเครื่องค่ะ ให้เครื่องของพี่นกด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ไทยเด้อจ้ะวันนี้ทำไมพี่ไทยแต่งตัวหล่อมากเลยนั่น
อันนี้ก็เครื่องของแอลค่ะ
ครับ
คนชมแล้วนะ
ฮะอะไรนั่น
ครับ
จันหอมชมแล้วว่าหล่อนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
มาแต่ละสไตล์นะพี่ไทยนี่นะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาขนของลงใช่ไหมคะ
เดือนอะไร ยอด
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวกันเด้อ
ค่ะ
น้องวีออสหันหน้ามานี่ด้วย
นู่นน้องวีออน
ทั้งหมดเลย ที่ไหนพี่ไทยละอ้าว จ้า
นี่แหละ
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของข้างบนแป๊บนึงฮะ
เดี๋ยวหาหน้ากากอยู่
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับขอเคลียร์ของข้างบนแป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไป
พอดีมันยังเก็บไม่เป็นเรียบร้อย
เดี๋ยวอ่ะแมงกะบี้ขออนุญาตไปเก็บน้องลิงก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งมานะ ยังไม่เข้ามา
ไม่เข้ามา
แมงกะบี้เลี้ยงลิงเหรอ
เดี๋ยวอะไร ขึ้นมาเด้อ
จะไม่ให้ค่อยถือกล้องอะไรสองอัน
เออ
ดีเด
ครับผม
อันนี้เดือนอะไร
อันไหน
ของยี่ห้ออะไร
ทู่
ผู้มีบ่เนี่ย
ครับผม
ก็ขอบคุณน้องมากแล้วพี่ไทยบ้านนอกไปไหนน้องวีออสและพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกคนและน้องบ่าวนกจ้ะเนาะช่อง
บีเดย์ครับผมนะครับดีดี
ดีเดย์นะคะเนาะ
Channel นะครับผม
นี่นะคะบ่าวนกค่ะ
เป่านก
ครับผมอันนี้พี่ๆก็
แป๊บเดียวไทยไปนอกไปนู่น
อ๋อ
พา
ไปโน่น
พี่จันหอมนะครับผมพี่จันหอม Channel นะครับผม
ร้านข้าวอยู่หน้าบ้านนั่นเหรอ ป้า แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะขนของนะครับผมขึ้นไปบนบ้านเนาะอันนี้เพื่อนก็ ขนมาใส่รถพี่ไทยบ้านนอกนะครับผม พี่ไทยไปนู่นนะครับผม
พี่ไทยอยู่โน่น
<laughs>
เคลียร์พื้นที่แล้วเหรอข้างบน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่
เดี๋ยวพี่ก็ไปดูก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวพี่ไปดูแป๊บก่อนก็ได้
แม งกะบี้ไปเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวดูนะคะ FC นะคะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะเนาะตาพี่ไทยบ้านนอกอยู่โน่นเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอนหอมขึ้นไปดูกันนะคะว่ายังไงนะคะเดี๋ยวดูนะคะเนาะ ขอบคุณนะ เสื้อผ้า
ยังไม่อบครับว่าจะอบลมร้อน นะ อันนี้อบเครื่องพะโล้แล้วก็มีครับลมร้อน ครับสวยนะ
ตามเรามาดูพระเอกเราครับผม
ครับผมนี่พระเอกเขาอยู่นี่ฮะ
อ๋อไม่ใช่แมงกะบี้เหรอ
ไม่ใช่ผมอะ
สุดยอดเลยเอาเป่าให้
โอ
ไทยบ้านนอก
ฟังเป่าให้เบิ่งเล้ยลูก
ไทยบ้านนอกเป็นพระเอกของงาน
เป่าให้เบิ่งลูก
ถ้าใครสนใจนะคะ
นะฮะ
เป่าให้เบิ่งนี่
พี่ๆยูทูบเบอร์สั่งได้นะคะเช่า
ใครมาครับ
เที่ยง
โอ้แจ๋วเลย
ค่ะส่งค่ะ
อ่ะ
กาว
ก็คือตรงนี้นะครับก็พัฒนาแล้วนะก็
แจ๋วเลย เอาเป่าอีเป่าอี
ค่ะ
มีร้านกับข้าวนะครับ FC
เป่าสูงๆยกขึ้นสูงๆ
นะครับ ก็แต่ก่อนที่ผมมายังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็มี เปิดเป็นร้านขายกับข้าว
โอ้ได้การเอาเป่าขึ้นเทิงฟ้าผู้เป่านะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ ด้านซ้ายเนี่ย
ผมลืมว่า
ก็เป็นบ้านพี่บ่าวนกนะฮะนู่นข้างบนนะฮะ
ว้าวได้การได้การโอ้คักคักคัก
ว่า
มีลำไยอยู่หน้า
เดี๋ยวกับข้าวไป
เยี่ยม
บ้านนะครับตกนะฮะ
ส่งค่ะ เดี๋ยวเอากับข้าวไปส่ง
ครับ
วันนี้ยูทูบเบอร์ของเรานะครับ มาพร้อมใจกันขนของนะ <laughs> ช่วยพี่จันหอมนะครับผม
เป็นชิ้นนะคะ
ขอบคุณไทยบ้านนอกนะฮะ
ดีเดก็นึกว่าคุณยายมาจากที่ไหน
ครับผม
แม่ค่ะ
อ่ะ
ซื้อกับข้าวเลย
กาว
ซื้อกับข้าวเลย
จากมันซื้ออย่างวะเนี่ย
พี่ไทยบ้านนอกซื้ออันนี้อยู่นะครับ
ได้กับข้าว น้องมาฟัง ตรงข้ามกับบ้านดีเดย์ค่ะพี่ยูทูบเบอร์ท่านใดสนใจนะคะ
ครับผม
ครับผมส่งฟรีเดลิเวอรี่ครับผม
บรรยากาศมีลูกโป่งข้างหน้าด้วยนะครับนะ ฟองสบู่นะฮะ เสื้อผ้าก็ข้างบนเครื่องของเครื่องใช้ก็ข้างล่างนะครับ
เออ ไว้ข้างล่างไว้หน่อยได้ไหมมีที่วางให้สักหน่อยไหม
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งแค่ได้ไหมครับ
อ๋อ โอเคนะคะ วันนี้เราก็
มันสำคัญได้ตังดอกเราอีก
อันนี้เอาไหม
ขนของนะคะขนของของพี่จันหอมนะคะ
เอาปลาเอาอะไรเลย
โดยดีเดย์ชาแนลกับ
ข้าวสาร
เพราะว่ามันมีหมามันตกหลังคาป้องแป้งป้องแป้ง ผมจะไปปูอ่ะพี่ปูก่อน
เอาอะไร
พี่หอมแยกทำนี่ไหมผม
พี่หอมจะแยกพี่หอมแยกข้างล่างเดี๋ยวพี่หอมจะล้าง
อันนี้พี่ไม่เอาพี่เอาไม่เอาไปขึ้นรถอ่ะ
ไม่ได้เอาขึ้นเอ้าแมงกะบี้ไม่ได้เอาคนขึ้นขนขึ้นบนบ้านเหรอ
โต๊ะขึ้นรถค่ะเนี่ย
เป็นที่นอนครับ
ไม่มีอะไรหรอกเนาะก็มี
อือหือ
เนี่ยเอ้ามีแค่นี้เหรอ
แค่นี้ แล้วโต๊ะมีไหนอะโต๊ะนี่
แล้ว
โต๊ะไม้นั่น โต๊ะไม้เดี๋ยวเรามาวางหลังบ้านเรา
เลย
ไม่ใช่
มีฝาก
โต๊ะไม้นะซื้อ400นั่นนะไว้วางหลังบ้านเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ แล้วอะไรอยู่
ครับ
ไม่มีอะไรหรอกนี่เดี๋ยวล้างเดี๋ยว
ของพี่ไทยบ้านนอกเหรอ
แล้วอันเก่ามันไปไหนหมดแล้ว
ล้างเดี๋ยวพี่หอมล้าง
เอาไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่หอมจะขอล้างแป๊บ
โอเค น้ำมี ทำดีๆก็มีผ้าใบใช้งานต่อนะ
จดคลิปไว้เลย
เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้หรอกผ้าใบอ่ะ
จ้าโอ๊ยตายละสะดุ้ง
ผ้าใบตัวนี้จะดีก็ใช้ประโยชน์ในการผักแล้วว่าไป
ให้พี่เอา
ขอบคุณมากค่ะน้องโอ๊ต
โอเค
ไปกลางไว้ตรง
จ้าจ้า
หลังคา
โอเคพี่ออสเลือกไป
ลูกหมากมันตกใส่ป้องแป้งป้องแป้งสะดุ้งเลย
มีอะไรอีกแป๊บ
ลูกหมาก
ที่ปูนอนที่ปูนอน
กูนอน
พี่จันหอม
ขา
ที่นอนอยู่ในรถพี่ใช่ไหม ครับ
แล้วมีอะไรที่แกยังไม่เอามา
ขยะ
เดี๋ยวพี่ก้อยเอามาก็ได้เนาะ
ขยะเก็บไว้นี่พี่ต้องเอาลง
เฮ้ย คนมานี่มัน
อือฮึ
อยู่ในรถของครับ
มารอบ
ถึงยังวะ
แรก
ไม่พี่ไม่ออกก็ได้นะนะ
หมดแล้วแต่ว่าฮะ
บอย เดี๋ยวพี่มาด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
มา
ไม่ออกก็นะไม่เอาออกอะ
ทำไมไม่ออกครับพี่
เดี๋ยวพี่ชอบใส่รถไปมา
โอเคได้
นะ ไม่มีอะไรอะ
หมด
พี่ชอบ
นึกว่าเอาที่นอนมาผมก็เตรียมไว้ข้างบนแล้วเนาะ
ผ้าคลุมรถน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
ผ้าคลุมรถน่ะ
อ๋อ
จ้ะฮะ
ครับ
ลูกตื่นลูกตื่นลูกตื่น ลูกตื่น
นะเอาลูกตื่นนะฮะ ตื่นนะ
ไปทำครับ
เอา
เดี๋ยวน้องเอาไป
อันนี้คือให้พี่ออมใช้งานเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ไปต่องอยผมนะ
เออ
อ่ะ
เนี่ยไปผมก็นั่งรถของพี่พันไป พี่ไปต่องอยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาก็ว่าผมกรรมการนั่น
ไม่เป็นไรไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าหรอก
ว่าพี่ออฟมานั่งกับพี่อีกแล้วเดี๋ยวก็เป็นประเด็นพี่
ว่าเขารู้แล้ว
ผมไม่ได้นั่งกับพี่ผมนั่ง
ออฟอีก ลุงพันเคจ้ะ
รถพี่พัน พี่นั่งคนเดียวเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละดีแล้วนั่งคนละที่ดีแล้ว
ผมนั่งพี่ไปต่องอยไปซื้อของ
ให้พี่จันหอมมาซื้อของ
<laughs> ไปซื้อของ ขอบคุณลุงพันมากมากๆเด้
ครับขอบคุณครับ
อพี่ไทยบ้านนอกจ้ะ
ขอบคุณพี่
เป็นเจ้าของรถ
ค่ะ
ก็
แต่ว่าเรา
ค่ะ
ใจคน
เดี๋ยวซื้อไม่ถูกใจ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะน้องของอยู่ในรถเดี๋ยวชอบเอาไปเอามาอยู่แล้ว
บอไฟดับ
ไม่เป็นไรอันนี้ให้ดีๆไปนะครับก็อันนี้เดี๋ยวให้ดีๆใช้งานนะครับผม
ได้ได้ได้
ผมก็นึกว่าพี่จันหอมจะที่นอนไว้ข้างบน
ไม่เอาไว้อะ
ยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่พี่จันหอมเนาะเพราะว่า
เออ
บ้านกันอยู่นี่นะฮะ นะครับผม
เอาไว้ที่ อยากให้พี่ของน้องเลย
ก็จะ
ไม่ดับ
ไว้ใช้งานนะครับแล้วก็เหลือก็ให้ดีใช้งานนะครับผม
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง นี่นะคะ
แล้วก็ใคร
แล้วก็น้องมุกตาค่ะ
อ๋อ
เป็นอันเรียบร้อยใช่ไหมคะพี่ขนเรียบร้อยละ
ทีนี้แหละ
หมดละ
แกเอาไว้ในรถแกหมดแล้ว
นะคะ
เออเดี๋ยวไปล้างก่อน
น้ำข้างหลังก็มีนะพี่จันหอม
นั่นแหละออกเกรงใจไม่มีที่วางเลยนั่นน่ะบ้านน้อง
เอาไปล้างจ้ะไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เอาแอลเอาสไลด์มาเร็ว
โอ้ยเอาคาลูกอยู่เนี่ยไป
เอาคาลูกอยู่อะไรดีครับ มีสไลด์ไหม
อะไรอยู่นู่น
เอาพี่จันหอมมาข้างหลังเร็วเดี๋ยวครับ
นี่นะคะ ของสำหรับของพี่จันหอมเนาะเพื่อนก็ของไม่เยอะนะคะเนาะมันก็จะมีของใช้ส่วนตัวนะคะ
มาไม่ได้นะครับนะ
ของเพื่อนนะคะ เราก็กำลังมองหาว่าจะเอาของเพื่อนวางไว้ให้เพื่อนตรงไหนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวหากระสอบใส่ครับ
อุ้ยอุ้ย
ครับผมเพราะว่า ไม่
ไทย
<laughs> สภาพเนาะ เอากระสอบใส่ดีกว่า
นี่ก็เป็นประมาณโอ้โห
โอเคนะคะ
เปลี่ยนแปลงกันเยอะครับ ผมมานี่ก็ยังไม่ได้เทปูนนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
เป็นพื้นดิน พื้นดินเนี่ยเดี๋ยวนี้เทปูนแล้วโอ้โห
เราก็มาจบที่คุณยายทำบ้านนอกนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ามีอะไรให้ยายรับใช้
<laughs>